แสงพระจันทร์ สวัสดีนะคะ อยู่กับอีสาน UK สมศรีค่ะ แม่สมศรีกำลังจะมาส่องพระจันทร์ แต่ไม่มีพระจันทร์ให้ดูนะคะ ก็ดูไฟแสงนีออนวนไปค่ะ ตอนอังกฤษตอนนี้ 3 ทุ่มนะคะเพื่อนๆค่ะ 3 ทุ่มที่อังกฤษ เป็นช่วงเวลาที่ทุกคนกำลังจะเข้าสู่แท่นบรรทม 3 ทุ่ม 4 ทุ่มกำลังจะนอน เกิดอะไรขึ้นไม่รู้เสียง ได้ยินเสียงคน อ๋อ เราก็ตกใจว่าเสียงอะไร เสียงคนสงสัยเขาเลิกงานนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศหน้าบ้าน ฝนตกชุ่มฉ่ำ ตกแบบนี้ทั้งวันทั้งคืน เข้าสู่หน้าหนาวเต็มตัว แท็กซี่ก็วิ่งทั้งวันทั้งคืน วิ่งไม่หยุดไม่หย่อน ดีนะคะที่นี่เขามีแท็กซี่วิ่งทั้งวันทั้งคืน แต่ช่วงดึกๆหน่อยเราก็จะจ่ายแพงหน่อยนะคะ เรทของแท็กซี่ก็จะอยู่ต่างเวลาต่างที่ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศหน้าบ้าน ช่วง 3 ทุ่มของแม่สมศรีค่ะ ที่บ้านแม่สมศรีเลยนะคะ กับดอกไม้หน้าบ้าน ช่วงตอนกลางคืนอาจจะไม่ชัด เห็นแต่แสงนีออน รถวิ่งผ่านไปผ่านมาไม่หยุดไม่หย่อน มาได้คลิปสั้นๆ ขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ ราตรีสวัสดิ์นะคะ